การสำรวมอินทรีย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าภิกษุไม่มีอินทรีย์ สังวร ศีลย่อมวิบัติ สัมมาสมาธิย่อมวิบัติ ยถาภูตญาณทัสสนะย่อมวิบัติ นิพพิทาวิราคะย่อมวิบัติ วิมุตติญาณทัสสนะย่อมวิบัติไปตามลำดับ เหมือนต้นไม้ไม่มีกิ่งและใบ แม้สะเก็ดเปลือกกระพี้ของต้นไม้นั้นก็ไม่สมบูรณ์ ส่วนภิกษุรูปใดมีอินทรีย์สังวรอยู่ ศีล สัมมาทิฏฐิ ยถาภูตญาณทัสสนะ นิพพิทาวิราคะ และวิมุตติญาณทัสสนะของภิกษุนั้นย่อมสมบูรณ์ตามลำดับ